ข้ออะไรต่อรอลิงเหรอ
ก็รออาราก็ได้ อ๋อ เออ
อะไรต่อ
ไหนลองเขียนชื่อป้าอิ๋วได้ไหม
หนูไม่รู้
พอพาน
พอพาน หนู
ต้องเขียนข้างล่างสิข้างล่างเจ้เขียนข้างล่าง
พอพานคือว่า W นะ
อ่า
เขียนเป็น W ก็ได้
อ่าโอเค รอเรือ
รอเรือหนูเขียนเป็น
แล้วก็พอพาน
พอพานพอพานพอพานสองรอบเหรอ
ใช่ สระอิ
สระอีก
สระอิต้องพอพานลูก
ทั้งสองอันเลยเหรอ
อันเดียวพอโอเคอันเดียวพอแล้วก็มอม้า
มา
แล้วก็ลอลิง
ลอลิงลอลิงหายไปไหนอะ
นี่แหละชื่อป้าเองป้าชื่อพรพิมล
แล้วหนูคือว่าอะไรอะ
แล้วหนูอะแล้วชื่อหนูชื่ออะไรเขียนลงข้างล่างเลย
หนูมีภาษาอังกฤษด้วย ชื่อหนูโอ อันนี้ แล้วก็ เหมือนกับทอทหาร ทอทหาร
เจ้ มันเขียนผิดไหมโอมันต้องอยู่ข้างหน้าไหม ONG ไหม
ไม่ใช่
เอามันต้องตัว O ก่อนไหม
ตัวโอก่อน
เอาเขียนชื่อภาษาไทยก่อนดีกว่า ชื่อภาษาไทยเจ๊อะไร
มียาวด้วย
อ่ะเขียนชื่อภาษาไทยดิ
แต่ว่าหนูก็ไม่รู้นะ
เอาที่รู้ดิ
ถ้ารู้ได้ไหม
อ่ะป้าไม่รู้หรอกเอมอะไรออ่างสระเออ่ะ
สระเอ
ออ่างออ่างดิ
มอม้า ออ่ะ
เอมารินน่ะ
เอาแถวยาวกว่า ไม่ใช่ผิด ถ้าจะเขียนอ่ะอันเนี้ยต้องเขียนไปข้างบนก็ได้
อ้าวเอาเขียนตรงไหนล่ะเอาชื่อเขียนชื่อตัวเองเป็นหรือเปล่า
ออ่าง
มันเต็มหมดแล้วนั่นน่ะเอาเปลี่ยนหน้าใหม่ดิ
เอาใหม่ ชื่อใหม่